สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคานาไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือนประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ของผู้ที่เกิดราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลเลข 6 พระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน สีมงคลสีนำโชคนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้า ไม่ว่าจะเป็นสีทาบ้าน สีรถนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องประดับหินมงคล ก็จะเป็นไคยาไนท์นะคะ เป็นลาพีสนะจ้ะ วันศุกร์วันอังคารที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 เวลา 04.30 น.หรือว่าตี 4:30 ค่ะ พระศุกร์โยกย้ายจากราศีกรกฎค่ะ เข้าสู่ราศีสิงห์ ราศีตุลคะ ก็คือจะอยู่ในภพของลาภลาภะนะคะ หมายถึงว่าโชคลาภเงินทองจะหยิบจะใช้จะจ่ายอะไรนะ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำเกิดของคุณด้วยนะคะ อยู่ในราศีสิงห์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภได้อะไรมาแบบฟุกๆนะคะ ลงทุนน้อยแล้วได้เยอะนะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยค่ะ ดวงชะตาโดยรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันเรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องการเงินขึ้นมาค่ะช่วงนี้โทษทีค่ะเรื่องการงาน การงานช่วงนี้จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ คนที่ทำงานประจำนะ จะมีเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอยากจะทำงานที่นี่ที่นี่มีเกณฑ์สมหวังนะคะ 2ค่ะ คนที่มีงานทำอยู่แล้ว หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจการงานจะมีการเพิ่มปรับขยายให้มากขึ้นให้กว้างขึ้นขยายสาขาอย่างที่บอกว่าดาวศุกร์นะคะ อยู่ในภพลาภซึ่งดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการงานการเงินของคุณขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเงินจะสอดคล้องเกี่ยวกับการงานของคุณไหม The World ค่ะ คิดหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้น ชาวราศีตุลคะ เดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนที่ work สำหรับคุณเลยนะ จะทำอะไรให้รีบทำ น้ำขึ้นให้รีบตักท่านบอกมาอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้จะมีคู่ค้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีคู่ค้าคู่ลงทุนนะคะ มาจากต่างชาติต่างภาษานะ จะเข้ามาร่วมลงทุนกับคุณ ซึ่งอย่างที่บอกว่างานของคุณโอเคอยู่แล้วดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีช่องทางการงานการเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง ยังไงก็ยังไงลองพิจารณาเป็นพิเศษนะคะไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง ท่านบอกว่าเงินทองใครก็อยากได้นะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้ให้ดูแลเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษนะคะ มีเกณฑ์นะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าอยากให้ไปทำบุญนะคะ ก็คือ ไปบริจาคโลหิตบริจาคเลือดนะคะ ที่สภากาชาดไทยยิ่งดีเลยนะคะ ในช่วงนี้นะจ้ะต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ The Star ค่ะว้าวว้าวว้าวท่านบอกว่าคนที่รอคอยอยู่นะคะ คนโสดจะมีคนเหมือนกับว่าจะมีการพบปะพูดคุยหรือว่ามีการตกลงแล้วว่าเราจะ แต่งงานกันเดือนไหนอย่างนั้นเลยอะค่ะนะคะ สุขสมหวังนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีครอบครัวนะคะ ถ้าคุณอยากได้บุตรธิดานะคะ ช่วงนี้เป็นเหมือนกับว่าฟ้าเปิดเลยนะคะ เพราะนั่นก็คือมีเกณฑ์ได้บุตรได้ธิดาในช่วงนี้นะคะ แสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เดือนนี้ เดือนกันยายนนี้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษพิเศษสำหรับคุณนะคะ ชาวราศีตุล ขึ้นมาค่ะ ท่านบอกว่าบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังนะคะ หรือว่ามาโฟกัสกันเรื่องสุขภาพ อย่างที่บอกว่าพอมีแบบนี้แบบนี้นะคะ ไพ่ใบแรกที่ทักไป ว่าท่านบอกว่าคุณไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะ กลับมาดูแลตัวเอง บูรณาการตัวเองใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินการพักผ่อน หรือว่าออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะ เดี๋ยวอะไรอะไรจะโอเคขึ้น สิ่งที่ท่านมาเตือนสิ่งที่ท่านมาบอกอะค่ะ ก็คืออยากจะให้เราเนี่ยกลับมาดูแลตัวเองนะคะเราจะไม่ต้องบอกต้องคิดมากว่าเราต้องเป็นนู่นนี่นั่นไหม อย่าเพิ่งคิดไปนะ เพราะฉะนั้นก็คือกลับมาดูแลตัวเองมารักตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ มันก็คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ท่านบอกว่าให้กลับมาดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะ เงินทองใครก็อยากได้ค่ะ การงานการเงิน ความรักโอเคและเรื่องสุขภาพเราก็ต้องโอเคด้วยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ท่านอยากบอกอะไรกับเราเป็นพิเศษพิเศษนะคะ ขึ้นมาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ สิ่งที่คุณทำมาค่ะ ดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะให้ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะ ถึงเงินทองไหลมาเทมาเงินทองเข้ามาหลากหลายช่องทาง ก็นำเงินตรงเนี้ยไปลงทุนนะคะ อย่าเพิ่งเอาเขาเรียกว่าเอาเงินต้นทุนเราอะไปลงทุน เอากำไรไปต่อทุน เดี๋ยวอะไรจะโอเคขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกระทำอะค่ะ โอเคอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะคะ แผนงานของคุณ แผนเงินของคุณนะคะ แต่เรื่องสุขภาพอย่างที่บอกนะ ดูแลเป็นพิเศษนะคะ จ้ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีตุลแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีตุลค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ร่ำรวยสำเร็จ ร่ำรวยสำเร็จ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟัง การทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ